ต่อไปท่านศศินันท์ ธรรมนิฐินันท์เชิญครับ
เรียนท่านประธานค่ะดิฉันทนายแจมศศินันท์ ธรรมนิฐินันท์ผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตสิบเอ็ดเขตสายไหมพรรคก้าวไกลค่ะแม่ลูกสองที่อยากเปลี่ยนแปลงสังคมผ่านการเมืองค่ะ วันนี้ขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายการผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะคะเพราะว่านอกจากบทบาทสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรดิฉันยังเป็นคุณแม่ของลูกอีกสองคนค่ะ เพื่อนสมาชิกคะมีสถิติบอกเอาไว้ว่าหนึ่งในสามของเด็กไทยที่เป็น แอล จี บี ที คิว เนี่ยถูกทำร้ายร่างกายเพราะตัวตนทางเพศค่ะ ร้อยสามสิบเอ็ดบอกว่าเคยมีประสบการณ์ถูกทำร้ายร่างกายค่ะยี่สิบเก้าถูกทำร้ายจิตใจ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถูกกระทำทางสังคมและที่น่าตกใจก็คือว่าผลวิจัยบอกไปในเชิงลึกว่า แอล จี บี ที คิว ที่เป็นนักเรียนนะคะถูกรังแกที่ถูกรังแกร้อยละเจ็ดเนี่ยเคยพยายามฆ่าตัวตายเพราะการกระทำดังกล่าวค่ะ ท่านประธานคะลูกชายคนโตของดิฉันอายุเจ็ดขวบค่ะ ลูกสาวอายุห้าขวบ โดยเพศสภาพชายหญิงในวันนี้ค่ะแต่ในอนาคตดิฉันไม่สามารถทราบได้เลยว่าลูกทั้งสองจะเลือกเพศอะไรในอนาคตค่ะ ในความเป็นแม่นะคะตั้งแต่วินาทีแรกที่ลูก เกิดมาลูกคือของขวัญ ลูกคือความรักคือความสุขคือสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่เราอยากจะประคับประคองอยากดูแลเขาให้ดีที่สุด เราไม่มีบุญคุณต่อกันค่ะลูกเกิดมาเพราะความต้องการของพ่อแม่เราจึงมีหน้าที่ในการปกป้องดูแลเขาให้ดีที่สุดแต่เราไม่อาจปฏิเสธได้เลยค่ะว่าเราไม่สามารถปกป้องและดูแลลูกของเราไปได้ตลอดชีวิต ทุกท่านคะไม่มีพ่อแม่คนไหนค่ะที่อยากเห็นลูกของตัวเองถูกรังแก หรือถูกมองว่าแปลกแยกจากคนอื่นหรือถูกตีตาจากสังคมหรือถูกทำร้าย เพียงเพราะเขามีตัวตนทางเพศที่ไม่เหมือนคนอื่นหรือต้องมีความรักที่หลบๆซ่อนๆไม่สามารถใช้ชีวิตกับคนรักอย่างถูกกฎหมายได้การสร้างพื้นที่ปลอดภัยในบ้านสำคัญค่ะเพราะว่าไม่ว่าลูกจะเป็นเพศไหนการได้รับการยอมรับความเข้าใจจากคนในครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่ลูกต้องการมากที่สุดแต่ทุกท่านคะการสร้างสังคมที่โอบรับทุกความแตกต่าง ทางนอกบ้านก็สำคัญไม่ต่างกันเพราะว่า ต่อให้เราจะดูแลลูกเราดีขนาดไหนเข้าใจลูกเราขนาดไหนแต่ถ้าเขาออกไปข้างนอกเขาต้องไปเผชิญสังคม ที่แท้จริงอยู่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสังคมตั้งแต่ตอนนี้สำคัญกับเด็กๆที่มีความหลากหลายทางเพศที่กำลังเติบโต เราจะไม่วางลวดหนามในอนาคตของพวกเขาค่ะ แต่เราจะโปรยกระดาษสีรุ้งและเฉลิมฉลองพรายเอาเวเพื่อพวกเขาแทน เพราะวันข้างหน้า หากลูกของดิฉันทั้งสองคนเติบโตนะคะบทบาทความเป็นแม่ของเราก็จะเหลือแต่ว่าสอนให้เขาใจดีกับคนอื่นสอนให้เขาเป็นในสิ่งที่เขาอยากจะเป็น เขาจะเติบโตมาด้วยความกล้าที่จะรักกล้าที่จะแสดงออกว่ารักและใช้สิทธิ์ของเขาได้อย่างเต็มที่ในการตัดสินใจที่จะเลือกคู่ชีวิตโดยไม่ต้องกังวลเลยว่า จะถูกกีดกันทางกฎหมายอย่างไร ในนามของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะกฎหมายฉบับนี้อาจจะช้าเกินไปสำหรับบางคนค่ะ หลายคนอาจจะเสียโอกาสอะไรหลายอย่างในชีวิตไปแต่วันนี้ ดิฉันจะขอทำหน้าที่สนับสนุนกฎหมายฉบับนี้อย่างเต็มที่ และในนามของความเป็นแม่ผู้ใหญ่ทุกคนในวันนี้ล้วนผ่านการเป็นเด็กมาก่อนค่ะ ดิฉันหวังว่าพรบฉบับนี้ จะสามารถโอบกอดเด็กคนนั้นค่ะ ที่เติบโตมาด้วยความไม่เข้าใจของสังคม ในครอบครัวและยืนหยัดในตัวตนด้วยความกล้าหาญ จนมีกฎหมายฉบับนี้เข้ามาในสภาแห่งนี้ค่ะ ท่านประธานคะ พวกเขาต่างหาก นะคะที่ปลดล็อกสังคมเราจากอคติทางเพศและพวกเราต่างหากที่กำลังเดินช้าเกินไปความรักเกิดขึ้นไปแล้วโดยไม่สนรูปแบบและเพศสภาพ ดิฉันหวังว่าพรบฉบับนี้จะเป็นดอกไม้ที่โปรยตามทางขณะเดินเข้าสู่ประตูวิวาห์ของคู่สมรสทุกคู่ในอนาคตค่ะท่านประธานคะการผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมในวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญ ที่เราจะสร้างสังคมที่โอบรับความหลากหลายเพื่อให้ลูกๆของดิฉันทั้งสองคนและเด็กๆทุกคนค่ะที่จะเติบโตขึ้นมา ในประเทศนี้มีพื้นที่ปลอดภัยให้กับพวกเขา วันหนึ่งที่เขาเติบโตขึ้นไม่ว่าเขาจะมีความรักในรูปแบบใดๆก็ตาม ความรักไม่มีเงื่อนไขความรักไม่มีรูปแบบที่แน่นอนดิฉันสอนลูกดิฉันเสมอนะคะ และเขาจะต้องไม่เจ็บปวด ที่ไม่สามารถแต่งงานกับคนที่เขารักได้ในอนาคตเขาจะต้องไม่เจ็บปวดค่ะ กับการถูกตรีตาในสังคมเมื่อเขาโตขึ้นในความเป็นแม่ความมัมความมารดาความคลอดบุตรของดิฉันจะขอปกป้องลูกๆและเด็กๆอีกหลายคนในประเทศนี้ด้วยการสนับสนุนกฎหมายฉบับนี้ในทุกๆร่างนะคะเพื่อสร้างสังคมที่รองรับในทุกๆการเติบโตทุกๆความหลากหลายและทุกความรักที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของพวกเขา ดิฉันขอใช้พื้นที่ในสภาแห่งนี้ค่ะขอบคุณทุกการต่อสู้ ของประชาชนค่ะขอบคุณทุกท่านจริงๆนะคะ แล้วก็ ขอบคุณที่ทำให้กฎหมายฉบับนี้ได้มาอยู่ในสภาได้มาพูดคุยกันในวันนี้ขอบคุณรัฐบาลนะคะที่เห็นความสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ และขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะคะที่เราจะร่วมผ่านกฎหมายฉบับนี้ไปด้วยกันค่ะขอบคุณท่านประธานค่ะ